สำหรับลูกค้าที่ดูคลิปนี้จะได้ราคาพิเศษโปรโมชั่นสวัสดีค่ะ นำเสนอเกี่ยวกับเตารีดกระปุกน้ำเกลือนะคะระหว่างของแท้กับของเลียนแบบนะคะ ของแท้นะคะ ตัวกล่องก็ตัวหนังสือจะ สีไม่เหมือนกันค่ะ ของแท้สีตัวหนังสือจะเข้มกว่า แล้วก็ส่วนของเลียนแบบตัวหนังสือก็จะจางหน่อยค่ะแท้จะเขียนว่าอินจัง Silver Star แล้วก็ส่วนของเลียนแบบจะเป็น Silver Star อย่างเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มเปิดกล่องดูข้างในกล่องนะคะว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้างที่แตกต่างกันนะคะของแท้แผ่นพับจะเป็นแผ่นพับเตารีดซิลิโคนอย่างดีนะคะ ส่วนของเลียนแบบจะเป็นแผ่นพับที่เป็นเหล็กนะคะ สีน้ำเงินสีแตกต่างกัน อันนี้ของแท้นะคะ ส่วนตัวนี้เป็นของเลียนแบบค่ะ จะเห็นว่าตรง วาล์วน้ำทิ้งนะคะ วาล์วที่เปิดจ่ายน้ำอะค่ะ ของแท้จะเป็นเหล็กหล่ออย่างดีอะค่ะ ส่วนของที่เป็นเลียนแบบอะค่ะจะเป็นพลาสติกนะคะ ซึ่งความทนทานอาจจะไม่เท่าของแท้ค่ะ ชิ้นที่3นะคะจะเป็นสายยางที่จะต่อน้ำเข้ากระปุกน้ำนะคะของแท้นะคะจะเป็นสายยางซิลิโคนอย่างดีค่ะ ส่วนของเลียนแบบจะเป็นสายยางพลาสติกธรรมดาค่ะ ท้ายค่ะก็จะเป็นในส่วนของตัวเตารีดนะคะระหว่างของแท้ที่อยู่ฝั่งนี้นะคะด้านขวามือแล้วก็ของเลียนแบบฝั่งซ้ายมือค่ะ จะเห็นว่าตัวของแท้นะคะ หน้าเตาจะเรียบเสมอตัวของเลียนแบบนะคะ หน้าเตาอาจจะทำให้ผ้ามีรอยขีดข่วนได้ค่ะ เวลารีดผ้าค่ะ เพราะว่าหน้ามันไม่เสมอ เป็นของแท้นะคะ ก็จะมีมก.รับรองนะคะ ส่วนของเลียนแบบตัวนี้จะไม่มีอะไรรับรองนะคะ มีแค่ในส่วน